สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง พี ดี Auto Car วันนี้เรามีรถอีกหนึ่งคันมานำเสนอครับ กับเจ้า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ออโต้ครับ คันนี้เป็นตัวถังแคป และแคปสามารถเปิดได้ครับ รถสภาพสวยครับ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้จะมาพร้อมกับโคมไฟหน้าแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์ ส่วนไฟสูงจะยังเป็นโคมแบบ multi-reflector ครับ แต่จะรวมอยู่ภายในโคมเดียวกัน ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้จากโรงงานครับ ขึ้นชื่อว่าไฟตัดหมอก ก็เอาไว้เปิดขณะหมอกลงจัดนะครับ ในส่วนของกระจังหน้า คันนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu แบบตัวอักษร คันนี้โป่งซุ้มล้อจะได้เป็นโป่งซุ้มล้อมล้อขนาดใหญ่ครับ จะเป็นแบบตีโป่งออกมาจากตัวถัง ทำให้รถดูดีมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ และเพื่อรองรับการใส่ล้อและยางที่ใหญ่ขึ้นด้วยครับ บันไดข้างมีติดตั้งมาให้จากโรงงานครับ เนื่องจากรถคันนี้เป็นรุ่น Highlander ครับ ซึ่งเป็นตัวสูง บันไดข้างจึงจำเป็นอย่างมากสำหรับการขึ้นลงรถครับ ในส่วนของกระจกมองข้าง และมือจับเปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมครับ ทำให้รถดูดีดูพรีเมียมยิ่งขึ้นครับ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกพับและปรับไฟฟ้าครับ มีไฟเลี้ยวภายในโคม กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ แอร์เย็นสู้แดดได้อย่างแน่นอนครับ สภาพสีตัวถังโดยรวมแล้วสวยงามมากครับ ไม่มีริ้วรอยและรอยขีดข่วนครับ กระบะท้ายขนาดใหญ่ สามารถบรรทุกของได้เยอะครับ และยังติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานครับ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิม สวยใส ไม่มีแตกร้าวครับ ไฟเบรกจะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี ครับ ส่วนไฟเลี้ยวและไฟถอยยังเป็นหลอดไส้ปกติครับ คันนี้มือจับเปิดฝาท้ายจะเป็นแบบโครเมียมครับ และยังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยครับ โลโก้ต่างๆบนฝาท้ายยังอยู่ครบทุกจุด ลอนสันเส้นสายต่างๆยังคงสวยงามครับ กันชนท้ายมีติดตั้งมาให้ครับ เป็นกันชนแท้ตรงรุ่นครับ ส่วนไฟเบรกควงที่สามของเจ้า Isuzu D-Max จะติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซี ซี วี จี เอส Turbo หรือเทอร์โบแปรผันครับ ได้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันครับ สภาพห้องเครื่องสะอาดสวยงาม มาต่อในส่วนของภายในครับ ภายในสะอาดสวยงาม จะตกแต่งคลุมโทนไปในแนวสีดำครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้าครับ ปรับแบบแมนนวล เบาะสภาพดีครับ นุ่มนั่งสบายเบาะไม่มีฉีกขาดครับ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ และผู้โดยสาร สำหรับพวงมาลัย ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามก้านครับ ควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยครับ จอและหน้าปัดเรือนไมล์หรูหราทันสมัยครับ ในส่วนของเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร โดยประมาณครับ เครื่องเสียง ได้เป็นเครื่องเสียงแบบจอครับ พร้อมกล้องมองหลัง ส่วนระบบแอร์เป็นสวิตช์แบบปรับมือหมุนปกติ บิดเอาได้เลยครับ ส่วนเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ ขับง่ายขับสบายครับ ใครๆก็ขับได้ครับ ทั้งพ่อบ้านแม่บ้าน หรือญาติพี่น้องก็ขับได้สบายครับ ช่องเก็บของขนาดใหญ่มีมาให้ และสามารถล็อกได้ครับ ในส่วนเบาะแคปได้เป็นเบาะหนังครับ สภาพดีไม่มีฉีกขาด แคปเปิดได้กว้างขวาง ขึ้นลงง่าย สะดวกสบาย หากใครสนใจนะครับ รถคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แถมฟรีไปเลยประกันเครื่องเกียร์และกล่อง อี ซี ยู หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ สามารถดูรถตัวจริงได้ที่ บางบัวทอง นนทบุรี หากสนใจ สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงครับ โดยจะมีรายละเอียดเบอร์โทรข้อมูลการติดต่อ อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตัวจริง และตรวจสอบเอกสาร ก่อนทำการตกลงซื้อขาย ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car สำหรับวันนี้สวัสดีครับ